เดี๋ยวก่อน อย่ากดข้าม เพราะข่าวที่เรากำลังจะเล่าคุณต้องได้รู้กับ The Viral Hits Spotlight ไฮไลท์ข่าวบันเทิงที่คุณห้ามพลาด สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้ำนะคะ เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ โป๊ปณัฐวรรธน์ศิลปินขวัญใจวัยรุ่น ปล่อยซิงเกิลใหม่ Side to Side พร้อมมิวสิกวิดีโอ ยี่สิบสาม กันยายนนี้บน YouTube ช่อง Riser Music และทุกช่องทางสตรีมมิ่งนะคะ อีกหนึ่งความแรง ซีรีส์ไทย Mouse ก้าวสู่ สิบเอ็ด ล้านวิวบน True ไอ ดี และมียอดชมทะลุ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านวิวใน TikTok ล่าสุดอัปเดตตอนใหม่ทุกวันศุกร์ สองทุ่มตรง ดูฟรีที่ True ไอ ดี เท่านั้นนะคะ ปิดท้ายกันด้วยออกแบบชุติมา นักแสดงสาวไทย ร่วมแสดงซีรีส์จีนแนวสืบสวนไซไฟ เรื่อง Mobius เรื่องราวเข้มข้นของการไขปริศนาสลับเวลา นำแสดงโดยไป๋จิ้งถิง และเหวินหย่งซาน ความยาว สิบหก ตอน สตรีมได้ทั้งไอฉีอี้ในชื่อลูปเวลาพลิกคดี และ Netflix ในชื่อเวียนว่ายตายฆ่า ใครสายสืบสวนห้ามพลาดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และถ้าชอบข่าวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย